กิวธรรมะกับกิวอธรรมนะฮะจะเจอกันนะฮะ
ผมน่ะเกรียนได้ 24 ชั่วโมงเกรียนนู่นเกรียนนี่แล้วผมก็เกรียนไปแต่บางคนเราคงไม่เข้าใจถ้าเปิดดูในกางเกงแม่งโคตรใหญ่
นะ ป่าไม้เกินมาในซิปบอกว่าเดี๋ยวมีนอนเดี๋ยวมีนอนไม่กูก็มันอ่ะ
เฮียบางคนไม่เข้าใจว่าผมละเกรียนไปทำไมแต่ผมก็ทำแบบนี้ต่อไปเพราะมันเป็นสันดานและนิสัยของผมเอง
นะครับ เขามาบอกว่ากระบี่สะท้อนเมากาวหรือเปล่า
ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้เข้าใจว่าผมน่ะโคตรเกรียนผมน่ะหัวเกรียนผม <laughs> โย่โย่ better run right บางคนที่หัดเกรียนใหม่ๆอาจจะไม่รู้ว่าคำว่าเกรียนคืออะไรแต่ก่อน
นาทีระทึกจะมาถึงแล้วนะฮะนาทีระทึกจะมาแล้วนะฮะ ระดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ศึกกระบี่
สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งครับ
ยุทธภพยุทธจักรที่ยังลืมแล้วเนี่ย
ID I 4ตัวผมรู้อะไรผมไม่รู้
ศึกกระบี่ไร้เทียมทานเซิร์ฟเวอร์ PePo มาถึงแล้ว
ขอบคุณนะครับที่ให้ผมขึ้นมาเกรียนขอบคุณนะครับที่ให้ผมขึ้นมาเซียนขอบคุณนะครับตอนนี้ผมนะหัวเกรียนตอนนี้นะผมนะขึ้นมาจับไมค์ตอนนี้อยากจะบอกให้ทุกคนว่า
นะครับพร้อมทั้งคู่แล้วนะฮะ โอ้โห ตีธรรมดาไป 3,000 กว่า ยังไม่เอานะฮะไม่นับนะฮะเอานะครับฟาดเลยครับ
ผมนะโคตรเกรียนอยากจะบอกเอาไว้ว่าผมน่ะไม่เรียนผมมาแล้วตอนนี้ถ้าใครเซียนเข้ามาเกรียนเนี่ย
5,516 นะครับ 5,516 ทีแรกนะฮะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าผมนะโคตรเกรียนเพราะเพลงผมนะแม่งเกรียนกูจะบอกไว้ให้ดีๆว่าผมนะโคตรเกรียนเพลงผมนะแม่งโคตรเกรียน
ทีที่สอง 5,546 นะฮะ 5,516 นะครับที่แรงที่สุดของเขาแล้วนะครับสุดยอดกระบี่ของเขาแล้วนะฮะ
อยากจะบอกเอาไว้ให้ดีๆว่าผมนะโคตรเกรียนบางคนไม่เข้าใจทำไมกูถึงเกรียนแต่ตอนนี้พวกกูโคตรเงียนเพราะพวกกูนะหัวเกรียน
นะ ขับน้ำที่อะไรกันครับ เอานะฮะเดี๋ยวป่าไม้จะตีกลับนะครับบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บเดี๋ยวกูตีแม่งหนึ่งพอ
พวกกูนะเกรียนทั้งวันพวกกูก็มีแต่เกรียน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 กันทุกวันพวกกูนะไม่เรียนหนังสือเพราะพวกกูนะหัวเกรียน
อะไรฮะ ป่าไม้ 5,000 9,600
เฮียสวัสดีหลายคนที่หัดเกรียนสวัสดีทุกคนที่ชอบเกรียนด้วยและกันถ้าใครนะโคตรเกรียน้
โอ้โห อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์คือป่าไม้กิวเมกะไมนะฮะชนะไปแล ว
มาเลยนะครับไอหัวเกรียน
ป่าไม้บอกว่าถึงผมจะตีไม่ตายแต่ผมก็สุดๆแล้วนะครับ
กูจะตบหัวให้ เนี่ยกูนะมาแล้วนะครับวันนี้กูนะโคตรเกรียนเพราะผมนะโคตรเกรียนผมมาแล้วผมไม่เรียนหนังสือเพราะผมหัวผมเกรียนอ่ะฮะ
นะฮะโม้ไว้เยอะจะตีเขาตาย นะ ได้แค่นี้ก็พอนะไม้ไม่ต้องเอาเยอะนะไม่ต้องถึงก็ตายนะสงสารเขา
เนี่ย คนเกรียนหลายคนในห้องนี้บางคนก็โคตรเกรียนบางคนก็หัดเกรียนใหม่
นะฮะ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ป่าไม้เมกะไม
ไม่เป็นไรนะครับแล้วผมจะสอนให้ว่าเกรียนมันเป็นยังไงตอนนี้ออกมาผมน่ะหัวเกรียน
นะฮะเดี๋ยวรับรางวัลกับ GM เลยนะครับผมนะฮะส่วนผม
บอกเอาไว้ว่าผมน่ะโคตรเกรียน
นะฮะจะทำการ
เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์
นะฮะ
เพลงเหี้ยมีแต่เกรียนกับเกรียน
นอน ไม่มีอะไรมากวันนี้นะฮะวอจบแล้วก็ยินดีทุกคนนะครับฝันดีฮะ
ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมน่ะเกรียน <laughs> Yeah, just
ป่าไม้บอกว่าเนอร์เซอรี่ครับ
นิ่มแบบเนี้ย คน